ลาเอ้ยลาขึ้นต้นละเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปกลายเป็นขนมลา ลุงชาญอยู่กันที่บ้านเนินหนองหงส์ตำบลกอเพชรอำเภอหัวไซนครศรีธรรมราชครับตอนนี้ อยู่กับกลุ่มลาบ้านเนินหนองหงส์ครับ ที่นี่ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมพี่ดา ประวัติความเป็นมามากี่ปีแล้วน้องกลุ่มนี้ กี่ปีแล้วทำลากันมา
แรกรุ่นนาเป้ย
รุ่นนาเพื่ย ผมว่าน่าจะทิพที่5 ปีได้แล้วนะ ที่ทำว่าเรา นะครับ นี่คือผีจิตนะครับ เป็นมือเขาเรียกว่ามือได้เติ้นมือทอดนะ แล้วก็มีผู้ช่วยอีก3 คน คนหนึ่งทำหน้าที่ ล่ามันเติ้นนะครับล่ามันเช็ดมันนะครับที่ท้าแล้วก็อีก2 คนนะครับสาวๆด้วยๆตรงนี้ก็ทำหน้าที่ในการ เขาเรียกว่าเป็นเปลือกของเติ้น พับนะ พับในที่นี้คือเขาพับเป็นม้อนนะครับเขาไม่เหมือนกับลาที่อื่น คือเสน่ห์ของลาเนินหนองหงส์ เขาพับม้อนลาพับม้อนเป็นบรรพลือลองยองมาแลกกันนะครับ
หลักรอบเป็นตัวอย่าง
อุ้ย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 ติดอ้วนแล้ว นะครับ เป็นลากรอบแบบนี้นะครับ พับม้อน คือมันจะกรอบมันจะหอมมันจะร่อยตั้งแต่ยาวๆวันนี้แหละน้อง ลางู เล่ตานะครับก็ร้อยเล่ตานุ่งแล้วว่าทำกันไม่ทันเนี่ยครับผลิตกันไม่ทัน นี่เจน่าเมียผู้ช่วยนะครับคนนี้ นะครับอยู่ควายผับนะครับผับมอน ล่าผับมอนเนี่ยกินยากนะบอกไงนะครับนี่ส่งไปที่ไหนให้ใครได้กินกันติดใจกันต่างเพนี่สั่งกันจังอู้จังงั้นออเดอร์ นะครับพับกันไม่ทัน นะครับทีนี้ มาแลกกันตรงนี้นี่คือไม่ถึงว่า เขา packing กันครับ
แพ็กกิ้งค่ะมาเลยแต่แพ็กกิ้ง
การ packing นี่คือผีจีรา นะครับจีรารัตนรัตน์ลูกลุงแบนปาปีเนี่ยนะครับ เป็นประธานของกลุ่มนะครับ กลุ่มนี้นี่เขาทำล่ากันจริง ๆ จังๆครับ และมีชื่อเสียงหมากบอกไงนะครับใครได้กินล่าเนินหนองหงส์เลว ต้องบอกว่าร้อยไม่ร้อยลูก
ร้อยจัง
ร้อยไม่ร้อยลูกร้อยไม่ร้อย ร้อย นี่เล่นมานะครับจัดเย็นเลยนี่กองเชียร์นะครับ เป็นลูกๆของ
ร้อย
ที่ม่านต่างเพศตึงนี้ผับม้อนเนียน ผับทุ่งหนึ่งกี่ม้อนน่ะลูก
18
18ม้อน ตึงราคาตอนนี้เราขายอยู่ทุ่งละเท่าใดลุง
ถุงละ40 บาท
40 บาทเป็นลากรอบนะ พี่ราครับผม
ครับผม
ล่าเนินหนองหงส์นี่มันร้อยหรือพี่
ไอ้ร้อยที่สุดในโลก
ร้อยที่สุดในโลกในที่นี้นี่คือ
ต้องชิมเอง
เหตุผลมันพลอยได้มันถึงคิดว่าล่าที่นี้ถึงร้อยที่สุดในโลก
ต้องชิมเองค่ะ
ต้องมาชิมเท่านั้น ไม่สามารถอธิบายได้
ได้
เพราะเป็นสูตรพิเศษเทคนิคของ คนโบราณและคลังแต่แรกนะครับในรุ่นปู่ย่าตาทวดเราคือก็ทำลาแบบนี้กันมาแล้ว
เป็นสูตรดังเดิม
สูตรดังเดิมของเนินหนองหงส์กันเลยวันนี้ ทีมวิสาหกิจชุมชนของบ้านเนินหนองหงส์ตรงนี้ก็เลยนำสูตรตรงนั้นเลยพี่ได้นะ
ค่ะ
มาสานต่อมาต่อยอดกันกลายเป็นลาพับม้อนลาเนินหนองหงส์
ช่วงต่อรุ่นต่อไปเนี่ย รุ่นนี้ต่อ
นี่วันนี้ถ้าใครสั่งนี่โทษทีนะครับนี่ลุงชาญมาสั่งวันนี้เละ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 นู้ นี่กี่ถุงไปเท่านี้
30
30 ถุงไม่ใช่มันได้กันง่ายๆนะครับนี่ต้องเข้าคิวกันเป็นอาทิตย์ตึงกว่าจะได้ โอ้ไม่ธรรมดาจริง
ไม่ธรรมดาใช่ไหมน้องเบล
นะครับ เอาละวันนี้ใครอยากจะชิมลิมรสนะครับเรื่องราวของลาบ้านเนินหนองหงส์เรา นะครับก็ ทักทายกันมาได้ที่พีจีราเดี๋ยวลุงชาญจะเน็บเบอร์โทรไว้ให้นะครับที่หน้าจอตรงนี้นะครับพี่ราเบอร์ได้นะพี่นะ
081
081
893
893
4569
อะไรครับพี่
4569
4569โอเคได้ครับเดี๋ยวลุงชาญจะใส่เบอร์ไว้ให้ใครต้องการนะครับเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและการไล่มาก็ได้นะครับเผื่อมาสั่งลาไปกิน นั่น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  มันมีความสุขนี่กับตะมานปนี้ เห็นแล้วมันชื่นใจเดี๋ยวลุงชาญได้ชิมแล้ว นะครับลงจากถาไม่ร้อนๆ กินแล้วมันร้อยจริงๆครับพอยิงตั้งนั่นก็ยิงกรอบนะน้องหน้านะ จัดเจน เอาเลยครับเอาเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณที่มัน นะครับบันเนินน้องงมาครับวันนี้ที่ทำของร้อยๆในช่วงฤดูกาลเดือน10แบบนี้มาให้พวกเราได้กินกันนะครับได้เอาไปทำบุญที่ทำกันที่สุดครับ
ไอ้นี่คน
นนคนนั้นนั่นคือทำหน้าที่อะไรอัน
พรีเซนเตอร์ค่ะเอายกขึ้นยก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 เอา
อ๋อพรีเซนเตอร์ โอ้เยี่ยมมากเลยจ้าเยี่ยมมากเลย
สองมือเลยค่ะ
ขอบคุณลูกค้าหน่อยขอบคุณลูกค้าหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ